ขอใส่บาตร แก่พระสงฆ์เจ้า เพื่อให้เป็นทาน เพื่อส่งไปถึงดวงวิญญาณ ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย กราบสบายดีสวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศมื้อนี้สิพาพี่น้องไปทำบุญอยู่วัดศรีบัวบานคือเก่าพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ไปพ้อกันอยู่วัดคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง โอ้อืด จักรถจักคน เสียงแซวๆอยู่ เต็ม
แกงหน่อไม้มาลองแกงหน่อไม้สู้กัน
เลยพี่น้องเอ้ย มือนี่เต็มหมดแล้ว
เอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้มีหมู่หลายเว้ยนะ
ได้หมู่ <laughs> ได้ได้หมู่หลาย
พี่น้องมาจากกรุงเทพ
ลูกหลานน้องนุ่งมาแต่ทางฝั่งไทยพุ่นแหละ
หายได้ไหมพี่ข้างไงนะ อย่างมัน เอาผู้สาวเนาะ เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นผู้สาวมาจากกรุงเทพ
เออโห ต่างกันอยู่ได้ผิวพรรณเนาะคนอยู่บ้านกับคนอยู่กรุงเทพ
ต่างเนาะเป็นดอนพุ่น
เพิ่นสีขาวๆเด้
ปักเข้านี่
ปกติเพิ่นสีดำเลยนี่ก็กำลังเดินทางลงทางวัดพุ่นแหละ
ดูอาปานี่
ผู้แสดผู้สาว กำลังลังไหลลง แต่เช้าอยู่ได้มื้อนี้ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเลย เออ ฝนก็บ่ได้ตกจบเจือเมื่อคืนนี่แต่ว่ามันก็ยังบ่แห้งดอก ยังแฉะๆอยู่ ดีทอเพิ่นบ่ตกตืมให้เมื่อคืน โอ้
พุ่มอยู่ซื้อมาแพงเฮาก็งามเนาะ ไป let's go
เฮ้ย หวัดดีเด้อหวัดดีโอ้เด็กเท่ มีครูหักอยู่บ่ โสด เห็นว่าเอาอันเฟซบุ๊กสาวไทยให้ว่าไง <laughs> แตกชะย่านเนะย่านสาวไทยเว้ย นั่งอยู่ลุ่มนะสบาย ไปหาเสือสาดเอาหมอนมานอนอยู่ท่า
กินแล้วก็นอนอิ่มแล้วก็ขึ้นเนาะ
เออ อ๋อเฮ้ยใช่อยู่ใช่อยู่ตารางเนาะแบบเนาะ เพิ่นได้ผู้เทิงได้ผู้ เพิ่นใส่ใส่เพิ่นวางโต๊ะไว้เลย เออ
ตกมาพอได้นั่น
เออ ผู้น่ะไปนั่งอยู่ตู้ผู้ชาย
พระธรรมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขั ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสที ภาวันตุเต
หายไหม
จับต้นมันมาหาไทย ไทย
โอเค
นี่ได้
งามเลยบ่
ฮะ มือกล้องได้ยัง
เอ้ย ก็มีแต่คนแหละเนาะ ไปไปบาทนี้ ถ่ายเด้อกระลอก กระลอกเอ้ยถ่ายเด้อกระลอก ถ่ายแหน่พาแล้วแท้ เอ้ย โอ้ฮ้อนพี่น้องเอ้ย โอ้ตอนนี้
โบแดดหักฮ้อนเนาะ
เออผู้ลังไปใส่บาตรเลย
น้อยก็จะ
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้บินเด้งวดนี้ เพิ่นวาง อ่าบาตรไว้บนโต๊ะบนตั่งแล้วก็มีแต่เราย่างไป
ลา เพื่อเขาเจ้าอยู่ใส่แล้ว
อ่าป้อนเองบัดนี้แม่น นี่เรามานั่งมานั่งคุยกันลิ้นก่อนเรา
นั่งใกล้ผู้สาวผิวขาว
เออ โอ้ย
ว่าวผิวขาว
ก็บ่แพ้ <laughs>
ปกตินี่ดำๆในสองคนอันนี้นะพี่น้อง
ไสโอ้ข้างๆนี่บ่
เด็กน้อยเห็นได้แค่ว่าติ
เออแต่ว่าแต่ยังน้อยยังบ่จักความเนาะแต่กี้เนาะอืม
ให้โอกาสแล้ว เจ้าก็ให้โอกาสแล้ว
อืม
มันใหญ่บ่ขาวเสยเลยเด็กน้อยขี้ไก่ยังบ่หลอนเด้
เออ <laughs> ผู้ขี้ไคยังบ่เป็นแต่ยังน้อย ธรรมดา
แต่ว่าบัดนี้เพิ่นมาแต่เมืองกรุงเทพเนาะเอา
เออ
ขาวเบิด จนดอนกับผู้นี้แฮงดอน
ขาวแฮงเนาะมีเนาะ
แฮง
กินยาขาวจักมิ กินบ่ เออบ่โอ้แต่ว่ากินยาขาวมาปั่นกันนะจากซองนะ เอาซองหนึ่งคือสิบ่ขาวบ่จากนั่น บ่ได้กินยาขาวบ่อาจารย์ ซื้อมาฝากนะเออจากซอง
ไปไปบัดนี้ซื้อซื้อมาฝากเด้อ
ซื้อมาฝากแน่ผู้ละซองยาดอก โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้เอ้าขึ้นเวทีเอา มาเฮ้ยนี่ไปจับให้เวียดก่อน
ถามว่า
อืม
เพิ่นมาแต่ไสว่ามาสุกอนที่เฮ็ด
เฮ้ยอ๋อ
นั่นแล้ว มีแฟนแล้วบ่นะ
มีแฟนแล้วบ่ใช่บ่ มีแฟนแล้วบ่สามี
ไป
ฮะ โสดโอ้ ไม่กรูไม่กรู
โสด ข่อยก็โสดเด้อ
โอ้ยโสด
เว้าไป
มีแต่คนโสดตัวนี่
ถามว่ายันแล้วยันแล้วโสดบ่นะ
โสดว่าบ่จันกะ โสด
นี่มีแล้วนี่นะ
ดี ทางนี้กะโสด โสดเติดโปรดคือเก่าหลายปีแล้ว
โสดโสด
<laughs> หลายปีเนาะมารีเนาะบ่มีผู้เกี่ยวข้าวซอย
โสดโสดโสด
อืม ฮ้อนหยอกกันลิ่นสิดอก พอได้หัว โอ้ สี สีเอาคันมาให้นะ เปลี่ยนหาซิปแล้วเอาใบน้อยเนาะใบซ่าใบนั่นซิปของเศร้า เอ๊ะ เก้าสามสิบสี่สิบ
เรื่องสี่สิบ
สบายดี เอฟ ซี แฟนเพจ ติ๊กต็อก ฝากติดตามแน่ฝากติดตามแน่ โอ้ยบ่ฟาดจะเครือนี่ คนเจ้าลายเนาะเป็นหมื่นเลย
บุญบุญเขาบุญเขาพระรักษา
เอา เดี๋ยวนี้กับมี
คือบ่ใส่นี่เขาบ่ใส่ ว่าบ่ได้ใช้เชือกก็มันนะ ว่าลองมาลองให้บักนู้มันขาดสิ้น
นับเบิ่งเด้อ สามแสนสิบพันกีบเงินน้ำมันนะ
อย่าใกล้
อันนึงกระแจเชฟ
อย่าใกล้ผู้สาวข่อยเด้อ
ไว้ก่อนเด้อ จักว่าไปชี้ก็เอาไว้ก่อนเด้อ เอาเอาไว้แล้วบอก เอาไว้ เสียค่าแล้วเสียค่าเอาเงินเอาเงิน
ลองว่าสารวัตรได้
จักไปสั้นก็บ่พอเอาใหม่เด้อ
ลองเขาบ่เอาลอง เขาบ่เอาลอง
เขาให้กระแจแล้วบ่จ้างให้บ่จ้างของใครแน่เนาะ
มัน
เฮ้ยบ่จ้างของใครนะ
ก็จักว่ามีกระแจ
มีแจ้งที่ว่าเงินไปใส่บาตร
ไปตำครับไป ว่าเอากล้องยังครับครับเห็นบ่ที่เห็นเลยเนาะ
บ่เห็นมัน
เขาจำมือหาเรื่องเลยนี่
หายบ่เห็นหรอก
มันโตเลยนี่
เห็นครับ
บ่เข้า
ไล่คุณครับ
เห็นมันแน่ว่าลิ้นอยู่บ่แม่นเห็น
ของแล้วแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเอาบุญมาฝากให้อยู่ดีมีแห้งเด้อผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมก็ได้ ได้บุญได้กุศลน้ำกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยบ๊ายบายสบายดี